เรื่องฝนตกก็ส่งผลกับเป็ดเหมือนกันนะที่ขอนแก่นเป็ดไล่ทุ่งคุณผู้ชม คือมันออกไข่น้อย
โอ้
คนที่เลี้ยงก็ เจ็บปวดนะ
อืม
ปกตินะ เก็บได้วันหนึ่งนะเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ฟอง ตอนนี้เก็บได้แค่วันละ สองร้อยถึงสามร้อย ฟอง เป็ด สามพันห้าร้อย ตัว คุณสมบัติดอกไม้เงินชาวอำเภอโพทะเลที่จังหวัดพิจิตร พาผู้สื่อข่าวไปดู ตอนนี้แกมาเลี้ยงอยู่ที่บ้านหนองหินตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น เจ้าของที่นาเขาเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังอะไรเขาไปหมดแล้วเขาก็อนุญาตให้เอาเป็ดมาปล่อยได้เขาก็เป็ดมาปล่อยเป็ดเนี่ย สามพันห้าร้อย ตัว เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยแกบอกแกเลี้ยงมาหลายสิบปีปีเนี้ย โอ้โหทำไมมันเก็บได้น้อยจังเคยเก็บได้พันฟองได้สูงสุดตอนนี้สามร้อยฟองก็ดีแล้ว
ช่วงนี้หากฝนไม่หยุดตกเลยเนี่ยมันจะกระทบอะไรไหมครับ
ก็ก็กระทบว่าว่าเป็ดจะเริ่มผัดขนครับ ครับผม
ขัดขนคือจะทำให้ไข่ลดลง
ก็ไข่ลดครับไข่ลดครับ มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนขนใหม่ครับ
แล้วถามว่าทำไมไข่เป็ดไล่ทุ่งขายดีราคาไม่ตกเลยเขาบอกไข่เป็ดไล่ทุ่งนะเปลือกไข่เขาจะบางไข่จะมีสีขาวใส ไข่อะขาว
ค่ะ
ไข่ขาวสีใสอ่ะเอาใหม่ ตกลงไข่ขาวสีอะไร
สีใส
อ่ะไข่ขาวสีใสไข่แดง
สีสด
มีสีแดงสดเลยสดกว่าไข่ไก่อ่านี่หลายท่านก็ทราบกันอยู่แล้วขนาดฟองจะใหญ่กว่าไข่เป็ดที่เลี้ยงในฟาร์ม คุณสมบัติบอกมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อเป็นรอบๆเฉลี่ยนะมารอบหนึ่งก็พันสองพันแผงก็ว่ากันไปแผงละสามสิบฟอง
อืม
ปลายทางเขาบอกส่งไปขายกัมพูชา
อืม
ถึงแม้ว่าชายแดนจะมีข้อพิพาทอะไรกันแต่ว่าไม่กระทบกับการขายไข่เป็ดที่ตลาดกัมพูชายังต้องการเหมือนเดิมเพราะก็อย่างที่ฝั่งกัมพูชาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ให้เอาเข้าแค่อะไรผักผลไม้และน้ำมัน
ค่ะ ผักผลไม้ อืม นะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ